เฮ้ย อันนี้เจ็บจริง
มาค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการแม่ครัว2
บวกบวกนี่
2
บวก
1วันนี้ทำไมเราต้องแต่งหน้าแต่งตากันแบบนี้คะเนี่ย
เอาไว้เข้าธีมกับอาหารวันนี้
อ๋อ
ใช่
อาหารวันนี้ของเราเป็นอะไรคะ
มันคือข้าวหน้าแกงกะหรี่
ข้าวหน้าแกงกะหรี่
ใช่
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแขกรับเชิญวันนี้เราเป็นใครคะ
แขกรับเชิญวันนี้อยากจะบอกว่า เขาเหมาะกับเมนูนี้มากบอกเลย
ทำไมอะคะทำไมเขาถึงเหมาะกับเมนูนี้อะคะ
ชื่อนี้และหน้าเขาใช่เลยค่ะ
เอาเหรอคะ ไอตรงคำไหนอะคะที่มันเหมาะกับเขาอะ
แกง
แป๊บนึงนะขอคิดก่อนข้าวแกงกะหรี่ ข้าวเหมาะกับข้าวเหรอ
ใช่ค่ะชื่อเขาเหมาะกับข้าวมาก
Okay.
อ๋อแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับแกงกะหรี่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ข้าวแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่แล้วมันจะเหมาะกับอะไรวะ
นิสัย
อ๋อโอเค
Okay.
เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าเหมาะกับข้าวแกงกะหรี่หรือเปล่า
ใช่
ไปพบกับเขากันเลยเขาชื่ออะไรอะ
เอ้ยเพื่อนกูเนี่ย
ชื่ออะไรวะ
ชื่อปาย
ไปพบกับน้องปายค่ะ
เย้ ทะเล ทะเลทะเล
สวัสดีค่
แล้วทำไมไม่
ทะเล
ะ
แต่งหน้าให้มันเข้ากับธีมล่ะคะคุณ
ทำไมทำอย่างนี้อะดูแต่งนี้เนี่ย
ฮะ
น่ารักน่ารัก
คุณมาแนวไหนคะดูดิฉันสองคนเห็นไหมเนี่ยธงญี่ปุ่นเห็น
ญี่ปุ่น
แค่เห็นหน้าเราก็เข้ากับข้าวเมนูนี้
ไหม
อ๋
แล้ว
อ๋อ
นี่อะไรนี่อะไร
อ ข้าว
ข้าว
นี่เอาข้าวมาไว้ตรงหน้าเป็นอะไร
ข้าวหน้าแกงกะหรี่
อ๋อ รู้แล้ว
รู้ ยัง
ก็ไม่บอกโถเอ้ยเรามาดูวัตถุดิบของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย วัตถุดิบของเราก็จะมีหลักๆก็จะมีข้าว
ข้าวญี่ปุ่น
ก็ต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะเพราะว่าพวกข้าวธรรมดาทั่วไปมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ใช้ได้แหละแต่มันไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ต่อไป
นี่
ถนัดมือเลยนะ
แครอท
มิริน
มิรินอันนี้นมสด
ต่อไปน้ำสดน้ำมันพืชเนี่ย
แกงกะหรี่ก้อนเนยสดค่ะผงปาปริก้าเอาไว้เพิ่มความเผ็ดนิดนึงอันนี้ซอสโชย
แล้วก็อันนี้ ซุอสโซยุอันนี้เอามาไว้ให้เรากินตอนอาหารว่างเหรอ
ใช่ มันคือวัตถุดิบหลักเว้ย
อ๋อเหรอไม่บอกคุณ
ใช่ เอ้ยกินได้เลยกินเลยเอาไปกินแล้ว
เอาเหรอ โอ
เราจะมาใส่ในแกงกะหรี่ของเราด้วย
้
Okay.
เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า
เนาะสรุปคุณจะทำใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวทำเอง
ค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทำอันดับแรกเราก็ต้องมา
หุงข้าวอ่ะ
หุงข้าว หุงข้าว
หุงข้าวเราอ่ะก็จะใช้ตามมีตามเกิดแล้วเราใช้หม้อด้าม
ทำไมอ่ะ อ๋อ
Okay.
ใช่ เราไม่มี
อ๋อ
เราไม่มีหม้อหุงข้าวขั้นแรกนะคะ
หม้อหุงข้าว
หุงข้าว
ไอ้เราต้องซาวข้าวป่ะคะ
แล้ว เราเคยหุงข้าวแบบนี้มาก่อนเหรอ
เคยเรียนทำซูชิมา
ทำไมไม่ใส่
อ๋อใช้หม้อแบบนี้เลยเหรอ
ไม่เขาใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละ
อ้าว
ก็เราบอกไงเราใช้ตามมีตามเกิด
อ๋อ โอเค ได้ <coughs> แล้วน้ำอ่ะนะ
เราต้องซาวข้าวด้วยนะ
อ้าวเหรอ
Okay.
ใช่
แล้วนะ
ข้าวญี่ปุ่นมันต้องแช่ก่อนเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ใช่เหรอหุงได้เลยเหรอ
ใช่มันหุงไปเลย
ข้าวแค่นี้เราพอใช่ไหม
พอปะ
พอแหละ
ใส่อีกไหมใส่อีกก็ได้
พอแหละมีไม่กี่คนเองนะ
อ่ะ
อ่ะเพื่อความสบายใจ
โอเค อ่ะ เราก็ใส่น้ำลงไป อันนี้คือเราต้องซาวก่อนใช่ไหม
อ่าใช่
งั้นเราก็ไม่ต้องใส่เยอะแล้วกัน
ซาว
อ่ะ
ซาวซาวซาวอยู่ซาวเลยซาว
โอเค ก็คือซาวเหมือนข้าวทั่วไป
ใช่ทั่วไป
โอเค นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ถึงวิธีขั้นตอนซาวข้าวนะคะ ก็ซาวข้าวประมาณนี้ ให้น้ำมันไอ้นี่ แล้วเราก็เทน้ำทิ้งก็เหมือนหุงข้าวทั่วไปอะค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำออกก่อนละกันนะคะ รอแล้ว
ข้าวญี่ปุ่นอ่ะมันต้องใช้น้ำเยอะนิดนึง
น้ำเยอะนิดนึง แล้วมันจะวัดยังไงอะ
สรุปจะเยอะหรือจะนิดนึง
เยอะไงเยอะกว่าปกตินิดนึงซาว
แล้วทีนี้เราจะวัดยังไงอะ
มันจะเหมือนนี้เหรอ
เราต้องใช้ข้อเหรอ เหมือนแบบ
ก็เยอะเยอะเยอะเอาเยอะเอาเดี๋ยวเอาพอเอาอะไรวะ
เอาอะไรล่ะ เอาเราวัด
เอาเท่านี้แหละ
ไม่เราวัดยังไงมีเกณฑ์การวัดไหม
เกณฑ์การมันไม่มีคือเอาตามความรู้สึก
ป้าค่ะ เราก็มาหุงกันเลยดีกว่า เดินเหมือนญี่ปุ่น
โอ้ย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 
เดินเหมือนญี่ปุ่นไง
อ๋อ
เราอยู่ในธีมญี่ปุ่น เราก็ต้องทำให้เหมือนญี่ปุ่น โอเค
ญี่ปุ่นเขาทำกันอย่างนี้เหรอ ปิดฝาก่อนต้องดูไฟก่อน ไฟปานกลางแล้วไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวมันไหม้อ่ะ
โอเค
Okay.
ปิดฝา
วางหม้อลงไปปิดฝาค่ะ
โอเค
ยังค่ะ ยังไม่สุก อ่ะ งั้นระหว่างรอข้าวนะคะ เราไปดู เอ้ยไม่ใช่สิเราไปเตรียมวัตถุดิบ
เราไปเตรียมวัตถุดิบ
คุณสองคนทำไปแล้วกัน
เฝ้าข้าวไว้นะ
เดี๋ยวได้
โอเค
ข้าวหมดหม้ออย่ามาโทษละกัน
ใช่ต้องปอกเปลือกด้วยปะ
จะกินให้หมดเลยคอยดู
ต้องปอกเปลือก
อ่ะ
เท่านี้
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เออแกหั่นไปก่อนเลยอุ้ยไม่ชินปากว่าเรียกแก
อ่ะคุณเธอ
แล้วแกหั่นชิ้นนี้ก็ได้นะเราหั่นชิ้นนี้
ดิฉัน จะคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ้ตามมีตามเกิดเลยนะอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ค่ะ
หั่นอย่างเงี้ยน่ะ
นี่ค่ะ
เอ๊ะข้าวสุกยังนะ
เอ๊ะเพิ่งหุงเอง
เอ๊ะแต่ไฟมันก็แรงอยู่นะ
ต้องคนไหมอ่ะข้าวอ่ะ
ต้องคนสิคะไม่งั้นไหม้แน่นอนค่ะ
ติดหม้อเลยนะ ล้างยากเลยนะสงสารคนล้างนะเราเหรอคือเปล่า
ตอนนี้เราเป็นกองเชียร์นะคะ
สู้สู้ซาซา
ปาตังกาปาตังเก้ซูซูซีซีโอ้ยน้ำยังไม่เดือดเลย
ร้องเพลง แหมมันก็เพิ่งตั้งอะ
<laughs> แต่กลิ่นข้าวมันออกเลยไงระแวงระแวง
อ๋อใจเย็นๆใจเย็น
ไม่เคยหุงข้าวแบบเนี้ยเคยปกติจะเป็นแบบหม้อหุงข้าวไง
เขาเด็กไฮโซ
ไม่เราอะเรียนในนี่มาค่ายลูกเสือ
นี่ไปออกค่ายเนตรนารีก็ยังไม่เคยทำแบบนี้เลยนะให้เพื่อนทำ
โอ้ยทำมาหมดแล้วแบกเสบียงก็ทำ
อ๋อ อ๋อ
Okay.
เพราะเขาเห็นตัวเราใหญ่ไง
ใช่บึกบึนไงบึกบึน
เออ
<laughs> ตากล้องชอบใจบึกบึน
เกลียดตากล้องมาบอกเลย ตั้งชื่อให้น้องนู้นนี่นั่นตั้งเรียกน้องนู้นนี่นั่น
เอาสรุปคุณชื่อบึกบึนเหรอเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่
หรือว่าฉันไปสะกิดต่อมคุณนะเนี่ย
ชื่อเมกิโอ
เมกิโอ <laughs> แปลว่า
เพราะมันญี่ปุ่นไง
คุณชื่อเมเมแปลว่า
เมแปลว่าเม
ไม่ใช่ เมแปล
เม
ไม่ใช่
ว่า
เมแปลว่าเม
อิสระ
ใช่เหรออันนี้เพิ่งรู้เลยน่ะ
เมแปลว่าอิสระ ไม่ใช่แหละ แม่สีตางก็มา
ก็เห็นฉันเห็นคุณบ่นบ่อยๆไงว่าเมเมแปลว่า
ฉันนี่กรี๊ดเลย
อ๋อดูดิแครอทหยุดหยุดหยุดโดยมีอะไรกัน
อิสระ โถ
นี้เลยเหรอ
อันนี้รายการอะไรคะเนี่ย
รายการทำอาหารค่ะ
นั่นน่ะดิฉันก็เหนื่อยใจจริงๆ
เฮ้ยเต่าเล็กไป
เสียบเหมือนเดิมก่อน
หรอ
เดี๋ยวขอดูข้าวก่อนนะคะ
เออ
ไม่เป็นไรเล็กๆใหญ่ๆมันดี
ข้าวนะคะถ้าน้ำมันเดือดแล้วเราก็ต้องคอย
ไม่ตรงไม่เต่ามาแล้วตอนนี้
คนข้าวนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
นี่
ข้าวข้างล่างมันจะไหม้นะคะเราต้องคอยคน
เอาอย่างนี้ เล็กหน่อยก็ได้
ใช่ไหมเชฟ
ใช่ตามนั้นแหละเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เชฟ
เชฟ
เชฟบะเต็ดเต็ดเต็ดเด็ด
บะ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 
พอไม่ต้องถ่ายแล้วพอไม่ใช่
ว้า
โอ้ย
ว
แครอทกระโดดโอ้โห นี่ติดคอตายวะเนี่ยชิ้นเท่านี้ <laughs> ตายแล้ว
อันนี้คือที่เราหั่นนะคะอันนี้คือที่เมย์หั่น
นี่คุณไป
เมโกะไม่มันต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆมันจะได้ texture ไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่เข้าใจเชฟไม่เข้าใจ
โอเคเนี่ยก็งอนเก่งมันเป็นยังไงอะ
หัวแครอท
ต่อไปหั่นมัน
ต่อไปทำอะไรคะ
หั่นมันค่ะ
เดี๋ยวขอดูข้าวก่อนนะ
หั่นยังไงให้มันคะ
คนก่อนค่ะเดี๋ยวมันไหม้
เอาคนละครึ่งกัน หั่นมันค่ะหั่นมัน
อุ้ย หั่นมันค่ะ
ตึกตึกตึกแต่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 
แต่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  แต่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  เฮ้เฮ้ไป
อะไรกันคะเนี่ย
ยาวไปยาวไป
อะไรกันคะ
มาค่ะมา
อะไรคะคุณสองคนหั่นอะไรกัน
หั่นมัน
หั่นมัน
หั่นมันเมื่อกี้มันมากเลย
หั่นมัน
เราไม่น่าเล่นเลยวะ
ไม่เก็ตโอ้โห
อ๋อ
ไปค่ะ
อันนี้มันต้องต้มไหมคะเนี่ยมันเนี่ย
มันไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอเอาไปผัดได้เลยใช่ไหม่
ใช่ ใช เพราะว่าข้างในเราก็จะใส่น้ำใส่นมใส่อะไรพวกนี้ไปแล้วไง มันก็มีน้ำ
นี่คุณก็ดูเป็นแบบเชี่ยวชาญด้านนี้เหมือนกันนะเนี่ย
ก็ก่อน
แสดงว่าคุณเป็นแม่สีเรือนนะดิใช่ไหม
ก็ได้นิดนึงแต่เวลาหั่นอะไรไม่ได้
เน้นทำขยันทำ
เน้นใช่ค่ะเตรียมไม่เป็น
แต่เรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่อร่อยแน่นอนค่ะ
เอ้ยเลยดิ
ก็ไม่รู้ล่ะก็เนี่ยวันนี้ยังไงต้องชิมอ่ะ
ได้มันก็กินได้อยู่แล้วอ่ะอันเนี้ย
จะเหมือนคลิป EP ที่แล้วไม่ได้นะคะคุณเชฟ
แหม EP ที่แล้วเอาอะไรมาแรงแล้วใครคิดอะมาแรงอะถามหน่อยดิ
มาแรงมาแรง
ฮะ ใครคิดมาแรงคนไม่กินแมลงมันก็นี่ไงอ้วกไง นิสัยไม่ดีอะคิดอะไรไม่ปรึกษาดิ
ทำไมคุณบ่นเก่งนะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ อุ้ยกินกะหรี่ออกอ่ะ
เฮ้ยมุ้ยใครวะ
อุ้ย กูเหรอกินกูเหรอ
กินไม่ใช่
เออ
กินกูเปล่าคน
ใครวะ
เออกินนี้แหละ
โอ้ยใครวะ
หั่นเสร็จแล้วกูปอกไม่เสร็จเลย
นี่คุณ EP นี้คุณเลือกแขกรับเชิญมาได้ถูกมากเลยเนี่ยเหมือนเขาเป็นกูรูเรื่องนี้เลยเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นกูรู้เรื่องกะหรี่
จะได้กินไหมเนี่ย
นี่รออันนี้ปอกรอไปเออปอกหอม
ปอกหอม หืมไม่เห็นจะหอมเลย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เคยกินหอมทอดกันไหม
แล้วข้าวมันจะสุกเมื่อไหร่คะเนี่ย
เคยค่ะ
ปิดฝาจี
ไม่ใช่อ่ะฉันกลัวมันไหม้
อ๋อยังมันยังไม่ไหม้หรอกตอนนี้ต้องรอน้ำแห้งมันถึงไหม้อ่ะ
อ๋อ
Okay.
เอ้ยเหมือนสับปะรดเงินเลยนะ
ใช่ก็ถึงว่ามัน แล้วคุณหั่นแบบคว้านลูกตาเหมือนสับปะรดเป๊ะเลย
<laughs> มันมีนี่ไงเขาเรียกอะไรเปลือกอยู่ข้างใน
อันนี้ก็ของเราก็มีแค่นี้ใช่ไหมที่เราต้องหั่น
ใช
โอ่เคก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอข้าวสุกก่อนน่ะ
ใช่
ค่ะก็เนี่ยตอนนี้ข้าวนะคะก็ใกล้จะสุกแล้วมาดูตะกล้องมา เห็นไหมคะ นี่เหลืออีกนิดนึงแต่ตรงก้นน่ะไม่ต้องพูดถึง
ไม่
แดกไม่ได้แน่นอน
ไม่
ใช่อะ
ก็คือตามมีตามเกิด
ของคุณทำอะไรอะ
นี่เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็แค่รอผัด
โอเคทำไงก่อน
เอาวะใส่น้ำมัน
ลำดับแรกใส่น้ำมันนะคะ โอ้ยเยอะไปเปล่าคุณ
เออไม่เป็นไรไขมันเยอะดิ
โอเค
ใส่แล้วเราก็เอาเนยใส่ด้วย
น้ำมันเดือดยังคุณจะใส่เนี่ย
นั่นแหละ เอาออกหน่อยไหมเยอะไปปะออกหน่อย
โอ้โหใส่แล้วก็
นี่
นั่นแหละพอ
โหนี่ไม่หน่อยแล้วแหละ <laughs> ออกแทบหมดเลย เททำไมเนี่ยเททำไมนี่เลยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะได้กลิ่นเนยแบบเยอะไหมอ่ะ
ต้นคลิปคุณบอกว่าคุณทำได้นี่
ไม่มาแล้วแต่ชอบไง
อ๋อฉันรู้
ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
ดูจากลำตัวคุณก็รู้
ผัดค่ะไฟแรงไหมปะ ได้อยู่
ต้องผัดอย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นแหละให้มันละลายอ่ะ
กดใจมันหายละลายเลยล่ะ ละลายแล้วค่ะ
อะไรวะไม่ต้องแล้วเนาะหอมแล้วเอาไปแล้วใส่ แครอท และ
อ่าฮะ
มันฝรั่งลงไปผัดนะคะ
โอเคอ่ะ
อ๋อมันจะกลายเป็นน้ำใช่ไหม
ใส่หมดเลยปะ
ใช่ หมดแล้วหมดแล้วแหละ
หมดเลยแหละ
แหมเทถึงขนาดนั้นแล้ว
<laughs>
<laughs>
โอ้
ใจเย็นใจเย็นเราอย่าทำร้ายไอ้นี่ดิแขกรับเชิญดิ
ไม่เป็นไรแขกรับเชิญเรา
บึกบึนเหมือนคุณอ่ะเหรอ
แข็งแกร่ง ใช่ค่ะฉันบึกบึนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าด้วย
น้ำเปล่าเดี๋ยวฉันเสกมาให้
นมมาใส่ทีหลัง
มาแล้วค่ะ
มันยังไม่ทันจะร้อนเลย
ใช่ไงรอเอามารอ
อ๋อมารอ
ใช
เราต้อง
่
standby รอนะฮะ
ใช่
เรากะหรี่เราใส่ไปตอนไหนอะฮะ
กะหรี่อ่ะเราจะใส่ตอนสุดท้าย
งั้นเดี๋ยวคุณสองคนเป่ายิงฉุบกันนะ
ว่าใครจะลง
ใช่
ได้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  เราเป็นเพื่อนกันไง
โอเคโอ้มีทารอนด้วยจ้า
เขาเป็นเชฟ ปะ
อ๋อ
เขาเป็นเชฟอยู
ไหนขอท่าร่อนใหม่ค่ะท่าร่อน
่ เราต้องร่อนเอวค่ะ เราต้องร่อนเอวค่ะ
อ่า
Okay.
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยใจเย็นค่ะเชฟกระเด็นกระดอนหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยน้ำกระจาย เชฟบักแต่
ชิมไหมชิมไหม
ชิมอะไรมันยังไม่มีรสชาติอะไรเลย
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันน่ากินน่ะ
ใส่น้ำไหมมาเผื่อว่ามันจะได้หล่อลื่นนิดนึง
ฮะ
หืม
ใส่น้ำ
สนามไม่ให้หล่อลื่น
ไม่กระทะมันจะไหม้แล้วไงเนี่ย
อ๋อเราแล้วเราจะใส่เนยไหมอ่ะหรือว่า
เนยพอแล้วพี่
อันนี้แกงกะหรี่อันนี้คือมันจะต้องมี เป็นน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันต้องแบบนิ่มอ่ะนิ่มนิดนึง
อย่า
โอเคดูจากการนี้ยังไม่นิ่ม
อ่า
ยังไม่นิ่ม
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> เป็นมาม่าพูดไม่ชัด
ดีนะไม่ได้ใส่รีมาอีกคน ไงเราก็ต้องมีน้ำนมด้วย
โอเค
น้ำนมมาค่ะเราใส่ครั้งสุดท้าย
มาบีบ น้ำนม
นมมาเราต้องใส่สุดท้ายแล้วก็แบบเคี่ยวให้มันเหนียว
อืมได้แล้วเหรอแล้วเราทำอะไรต่อล่ะ
ได้แล้ว
ปรุงรส
แล้วยังไงต่อ
อ้าวไม่ใส่นมเหรอเมื่อกี้เห็นบอกใส่นม
เนอะ ใส่นมตอนสุดท้าย
อ๋อตอนสุดท้ายอีกแล้วเหรอพร้อมกะหรี่อะเหรอ
แล้วก็รอเคี่ยวใช่ ใช่
อืม
น้ำแห้งแล้วคุณ
อันนี้มีอะไรมาตัดปะขอมีดหน่อย
ไอ มามามา
ต้องใส่ไป สองก้อนก่อน แล้วดูกูหั่นดิเขียงก็มี
อาจ้าจ้าเขียง
นี่เขียงแล้วก็ใส่ประมาณสองก้อนไปก่อน อันนี้คือแกงกะหรี่ก้อนนะ
เหนียวหนึบหนับ
อ่า
ใส่น้ำ
อันนี้อ่ะค่ะ
มันแห้งแล้ว
ต่อไปนะคะเราจะใส่ อะไรนะผงกะหรี่ก้อน
กะหรี่ก้อน นี่ใส่ไปก่อนสองอันพอปะ
รอมันละลายก่อนแล้วกัน
อืม
A few minutes later.
ต่อไปเอายังอ่ะ
นม
ต่อไปใส่นมก่อนไหม
ใส่นม
ใส่นมใส่น
ใส่นม
ม
ไม่ใช่แล้ว
สาระไม่ค่อยจะมีเลยรายการนี้
ต่อไปเราจะใส่นมสด นมสด เข้าไปนะคะ
อันนี้สดๆจากท้องวัวเลยป่ะคะรีดจาก
นี่
นี่คั้นจากเต้านมมาเลยค่ะ
พอก่อนค่ะโอ๊ยจะหมดขวดแล้วอ่ะ
อุ้ยสีสวยมาก
นั่นน่ะสิคุณ
อุ้ย
ดูสีดิ อืม ฮึม ฮึม
เป็นอะไร
ฮึม
กลิ่นมันได้อ่ะ
อืม
หอมเชฟ
แล้วเราก็ปรุงรส ขั้นแรกใส
โดยการ อย่าหยิ่บผิดนะคะนี่น้ำมันแยกไว้ก่อน
โชยุค่ะ
เอาละหอมหัวหอมไว้ที่หลังใช่ไหม
ใช่ไว้ทีหลังเพราะมันสุกง่าย
อ๋อ โชยุ
ใส่ลงไปตืดไอ้ผงกะหรี่มันมีความเค็มแล้ว เอาไปใส่ผงปาปริก้าค่ะชอบเผ็ดไหม
ชอบ
เอาสักหน้
กลางๆก็ได้
กำลังดีอะนะอ่าโอเค
าประมาณนั้นก่อนละกัน แหมดูท่าโรยโอ้โห
อ้าวมันก็เปื้อนนี่ มิริน มิริน
นิลินคืออะไรคะ
มิรินก็คือเหล้าสำหรับทำอาหารค่ะ
มิลินและใครลินคะ
อ๋อเมา
กูลินเองแหละ
เออกูลินเองอะ
กูลินเอง
มิรินนะคะเราใส่ไปแค่กระจึกหนึ่งอะ อ่ะ
เนาะ
นี่คือกระจึงหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่เฮ้
ใส่เยอะเดี๋ยวเมาค่ะเดี๋ยวเมา
ย มันไม่เมาหรอก
เอาเหรอ คุณจะใส่อะไรต่อคะ
หอมไหม
ไม่
หอมไหม
เอาหอมก็ได้
ไม่ใช่ถามว่าหอมไหม
เออหอม
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหม
อาชิม
เออลองชิมดูก่อน
เอาช้อนใหม่ก็ได้
นี่เดี๋ยวดิฉันเช็ดให้ อาจ้าช้อนมาแล้ว
โอเค
ชิมค่ะ
ซิมค่ะ
ต้องปรุงอะไรคะ
ยังค่ะ
ยัง
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ต้องใส่ผงกะหรี่อีกว่ะ
หรอ
อืม
มันไม่ได้กลิ่นกะหรี่เลยเหรอ
รสชาติกะหรี่ไม่ออกเลย
กินมันด้วยสิมันกับแครอทอะ
จริงเหรอ ก็บอกแล้วว่าให้เป่ายิ่งฉุบ
ว่ามันสุกไหม
อ่ะลองกิน
ให้เป่ายิ่งฉุบแล้วก็ให้เป่ายิ่งฉุบแล้วก็
ลองชิม
เป็นไงคะ ขาดอะไรอะขาดทุกอย่าง
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้าค่ะ
เอ็กโอกินกะหรี่บึ้มเลยบอกไม่ออก
นั่นไง คุณบอกว่ากลิ่นกะหรี่ไม่ออก
นี่เคยกินนะมันแรงกว่านี้อ่ะ
นี่กะหรี่1,500จอแดนขนาดไหน
<laughs> อาจ้า อันนี้ผงปาปริก้าใส่ไปเพื่ออะไรคะ
เพื่อเพิ่มความเผ็ด
อ๋อ เพิ่มความเผ็ด เป็นไงฮะ
เหรอ
ร้อน มาหันมาหันมา เป่าไง ไม่อ่ะ
มันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว
แครอท
นี่จะชิมทุกอันเลยเหรอเนี่ย
ไม่รสชาติมันได้ยัง
ถ้าร้อนบอกนะ ร้อนบอก
ไม่รอแล้วแหละ
พอถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเบาไฟแล้วนะ
เฮ้ยสุกแล้วครับ
ได้ไหมคะ แล้วก็ต่อไป เราก็ใส่หัวหอมเลยไหม
อ่า
หูมันไม่เผ็ดเข้าไปใหญ่อะเนี่ย หัวหอมเยอะมาก
มันโดนความร้อนมันก็ไม่ค่อยเผ็ดแล้ว
เอาก็มาถึงวัตถุดิบหลักของเราเลยนะคะ
เบาๆปิดไฟเลย
ก็คือ
ปิดไฟ
กะลีแต่ว่าไม่ได้กะหรี่ธรรมดา อันนี้มันเป็นกะหรี่ปั๊บ
ปั๊บ ปั๊บ
ใครเขาคิดว่าเนี่ยเมนูนี้เนี่ย
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บตากล้องอย่างเงี้ยแหละ
แล้วมันจะเข้ากันไหมเนี่ย เอากะหรี่ปั๊บใส่ลงไปเนี่ย ฮะ
กะหรี่แป้งกะหรี่ทำจากแป้งข้าวแบบมันก็เปลี่ยนเป็นแป้งได้ไง แป้งเหมือนกัน
อ๋อ แล้ว
ไม่รู้พูดไปทำไมก็ไม่รู้นะ
เหมือนมีหลักการนะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่มี อะไรนะ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ให้หมดเลยจ้า
โคกคะ
โว่้
ว้าว
แล้วมันจะกินได้ไหม
อุ้ยเราตักข้าวรอตักข้าวรอ
บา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 เอาถ้วยมาก่อนโอ้โหดูถ้วยของเรา นี่มันชามข้าวหมาปะเนี่ย ฮะ
ชามเดิมทุกคลิปค่ะ
มาเช็ดชู่จ้ะเช็ดก่อน
จะเอาข้าวแบบสวยๆโปะแป๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่อุ้ยสองก้อนก็พอเธอ จ้ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ข้าวแกง
หน้าแกงกะหรี่ปั๊บ
จ้ะเราก็มาจัดจาน
เทใส่จาน
ตกแต่งกันเลยดีกว่า
โอ้โหใครจะกินหมดวะเนี่ย
นั่นน่ะดี
ฮัลโหล
เบาหน่อยค่ะ
เย้
สวยๆจ้าสวยๆสวยๆจ้า นี
เฮ้ยแก่ มันดูดีมากเลยอ่ะ
นี่เป็นไงเป็นไง
ใส่อีกใส่อีก
นี่จ้าเป็นไง
โห
สุดยอดสุดยอด
ให้ ให้ แมวให้แมว
<laughs> เป็นไงเป็นไง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหน้าแกงแกงอะไรคะแกงกะหรี่
กะหรี่ ปั๊บ
เป็นไงคะ
โหไม่คิดว่า
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ
หนัก
ไม่คิดว่า
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ
หนัก
ไม่คิดว่า
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ
หนัก วางสิคะคุณ
ไม่คิดว่าเราจะทำได้แกงกะหรี่มันทำยากมากเลย
ใช่ เราทำได้แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าไงประเด็น
เออ ใช่
แต่เอาจริงๆขั้นตอนการทำมันไม่ยากนะ
งั้นเดี๋ยว ใช่มันง่ายแหละแต่ว่ากินอ่ะ
อืม ไม่เพราะเราอ่ะมีแกงกะหรี่ก้อนไง
ใช่มันสำเร็จ
มันก็เลยง่ายไง
พูดง่ายคือมันสำเร็จรูปแทบทุกอย่าง
ใช่ไง
แต่ว่าเรามันจะกินได้ไหมอ่ะเราไปชิมกันเลยดีกว่าอ่ะ
ใช่แล้วต้องมาชิมกัน
ป้ายกะหรี่น้อย
กะหรี่น้อย
ย้ายก่อน
กะหรี่ปั๊บ อุ้ย
อะไรอ่ะ
กะหรี่ผงแตกข้างใน
ข้าวด้วยดิคะคุณ
เดี๋ยวลองชิมก่อนเผื่อจะชิมว่ามันเข้ากับไอเนี้ยซอสแกงกะหรี่ไหม
อ๋อ
เป็น
เสียงกรุบกรุบมาเลยนะ <laughs> เป็นไงเป็นไง
อร่อย
ทำไมอร่อยแล้วทำหน้าตาอย่างนั้นอ่ะ
อร่อย ไม่ไอกะหรี่ปั๊บมันอร่อยหรือเปล่า
อร่อยทานข้าวกับน้ำแกงได้เว้ยจริงๆไม่น่าเชื่อ
อืมเหรอ แล้วข้าวอ่ะไม่ชิม
แล้วสรุปเชื่อไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเนี่ย
อืมไม่ต้องเชื่อหรอก
ข้าวอ่ะคุณลองดูข้าวดิเป็นไง
ข้าวญี่ปุ่นเหรอ
ใช่นี่มันคือข้าวญี่ปุ่นที่เราหุง
สุดปัง
เป็นไง
อืมสุก
เหนียวติดปากดีเลย
เอ้ย เออได้ได้ได้กลางวันนี้จองหนึ่งจาน
เป็นไงคุณบอกท่านผู้ชมทางบ้านไปสิ
อร่อย
ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ก็คือกะหรี่ก็แหละแต่มันแปลกตรงที่มันมีกะหรี่ปั๊บแล้วแต่มันเข้ากับอุ้ยหนักเข้ากระเด็นโหเข้า
ที่เราเอากะหรี่ปั๊บเข้ามาใส่
ใช่เนี่ยมันเข้ากับน้ำแกงกะหรี่มากเลย
อืม
ไปหาช้อนมาชิมดิ
นี่หิวปะเนี่ยมันใกล้เที่ยงเนี่ยคุณหิวหรือเปล่า
ชิมชิมชิม
ไหนคนที่สองลองสิ
มาเดี๋ยวเราจะลองชิมผักและการเป็นสายครีม
แหมไม่น่าคลีนทันแล้วแหละ
โอ้โห
<laughs> ระวังติดลูกกระเดือกนะ <laughs> นี่คือ
มันจะได้กลิ่นแบบ
กะหรี่พุ่งออกมาเลยอ่ะ
แกงกะหรี่อ่ะ มันไม่ มันจะเป็นแบบว่า texture ของไอ้นี่เว้ย
ออร่าพุ่งเลยค่ะ
กลิ่นกะหรี่อะขึ้น
แล้วข้าวอ่ะคุณลองชิมข้าวสิ
ข้าวที่ทุกคนถกเถียงกันมาว่ามันทำยังไง
สุกไม่สุกสุกไม่สุก
ใช่
<laughs> พอย่างแบบเนี้ยอยู่แบบเนี้ย เราใช้เวลาหุงประมาณชั่วโมงได้นะ
สุกข้าวอร่อยเลย อร่อย
นี่คือ
มันนิ่มกำลังดีเว้ยมันไม่ได้แข็ง
เฮ้ยให้เขาพูดบ้าง
ก็พูดอยู่
อ่ะ
โอเคมันพูดหมดแล้ว <laughs> จะบอกว่าอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยคือแบบ แกงมันก็ไม่ได้เหนียวเกินไปแบบว่าก็กำลังดีถึงแม้จะแบบจะไม่ได้เหมือนตามร้าน
อือหือ
<laughs> แต่มันก็โอเคอร่อยอร่อย
อ้าวนี่มันเป็นสไตล์ของแม่ครัว2+1นะคะ
เออ อะไรดีๆแล้วไม่ทำ
เราจะใช่เราจะไปทำเหมือนคนอื่นเขาทำไม
อ่ะพี่ลองชิม
เราจะทำแบบแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขา
พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าคุยเออก็คุยจริงๆแหละ
คุยใช่ไหมค่ะ
ไปไม่ทันเลย
อือหือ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 
ถือมาแล้ว
น้ำกะหรี่คือเหนียวมาก
ปกติน้ำก็แกงกะหรี่มันจะมีน้ำเยอะเออแต่
มันต้องน้ำเยอะกว่านี้
ใช่
อันนี้เหมือน
อันนี้
ไหม
แบบว่าพอเราใส่กะหรี่ลงไปแล้วมันเลยดูด
มันแห้งไปใส่กะหรี่มันดูด
ใช่
กะหรี่ก็เลยนิ่ม
แต่ถามจริงๆว่ามันเข้ากันไหมมันก็เข้ากันแหละเพราะว่า คือไงอะกะหรี่ปั๊บมันมีไส้อยู่ตรงกลางแล้วมันมาเจอกับ น้ำกะหรี่ที่มันมีความเข้มข้นอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
น้ำกะหรี่ <laughs> คิดดีไม่ได้
มันก็ทำให้เข้ากันอือหือ ต่อไปเดี๋ยวเราลองกินกับข้าวดีกว่า ข้าวมันจะดูแบบว่าเละๆไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ
แต่ว่ามันกำลังดีนะข้าวอะ
เราทำเป็นครั้งแรกอ่ะไม่เคยหุงอ่ะ
ข้าวมันกำลังดี
แต่พอกินแล้วมันไม่เละ
มันก็ประมาณ
เลยพอกิน
นะ
นี้แหละ
มันไม่เละแล้วมันดูอาจจะเละแต่มันกินไม่เละ
อ่ะลองดู
มันเป็นก้อนๆไง
อืมข้าวอร่อย
ข้าวญี่ปุ่นเป็นงี้
อืม
มันสามารถปั้นได้ อืมอีกแล้ว
อูมามิมาก
สุดปัง
เราพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นยังไงวะ
ให้เอาใช่
ให้นี่เราจะให้เขาทำไมเราต้องเก็บไว้กินเองของอร่อยอร่อยแบบเนี้ย
สโกย
ฮะ โอ้ย
เฮ้ยหนูเคยรู้คำหนึ่งคำว่าถ้ามันอร่อยแบบอร่อยแบบโคตรอร่อยมากๆมันก็จะพูดว่าอูไม่
อือหือ อูไม่
เออ
กูไม่
อู
Okay.
อูแล้วก็ไม่
อู้ไม่
อูไม่
แบบว่าใส่แบบว่า อารมณ์เข้าไปด้วยอ่ะ
อูไม่อูไม่
เออ เออเนี่ยมันแบบโคตรอร่อยอร่อยอร่อยเหี้ยๆอย่างเงี้ย
ประมาณนี้เหรอ
เออ
นี่เราไม่ผิดชัวร์ใช่ไหม
จริงอันนี้จริงๆดูรายการญี่ปุ่นมา
เดี๋ยวเราโดนคนญี่ปุ่นมาไอ้นี่ไม่ได้นะ
จริงๆอันนี้จริงๆ
โอเคเราต้องพูดว่าอูไม่
สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารแบบพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง codede channel ด้วยนะคะ
แล้วก็เพจน้ำลินฟันฟันค่ะ
ค่ะครั้งหน้านะคะพวกเราจะทำเมนูแปลกๆอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ครัว2+1 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฟิว